ลีฟวัลเล่รีสอร์ทสวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศของบ้านพักสไตล์โมร็อกโกที่มีสีสันสดใสโดดเด่น และสามารถมองเห็นวิวได้แบบพาโนรามา โดยเฉพาะช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินสวยงามจนต้องประทับใจ ภายในห้องพักกว้างขวางหรูหราครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำมีระบบน้ำร้อนและน้ำเย็น พร้อม shower 2ระบบ และไดร์เป่าผม อาหารสามารถสั่งได้จากทางรีสอร์ทได้ทั้งแบบอาหารตามสั่งและแบบปิ่นโต ไฮไลท์พิเศษของบ้านพักนี้คือ หน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่จะทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับวิวเทือกเขาตะนาวศรีที่ทอดยาวอย่างงดงาม เหมาะสำหรับครอบครัวและคู่รักที่ต้องการพักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติ และพบกันที่ลีฟวัลเล่รีสอร์ทอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ